สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นฟรีไฟกัน รอโหลด เข้ามาแล้ว เราได้ตัวละครมาใหม่ ไม่ ใหม่
Another lap completed.
อืม ใหม่จริง เราเข้ารหัสนี้ไม่ได้ รหัสเก่าแล้วคือรหัสนี้เองเราเข้าไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องสร้างรหัสใหม่ โทษทีนะเรากากไปหน่อย ไปเราเล่นเกมอยู่เลยแป๊บนึงนะ ไป เล่น สี่สี่กัน หลับ เข้ามาแล้ว แต่โหลดนานนะ มันเก้าเก้าอ่ะ อืมซื้อ
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
รอ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้ มา หวังว่าจะไม่ตายก่อนเพื่อน แต่เป็นคนที่ตายก่อนเพื่อน
Triple kill. Hey! That was fast! Just like me.
ไปไหน ดี ไม่รู้อ่ะ อันนี้แล้วกัน มาแล้ว มันอยู่ไหนกันเนาะ ถึงมันจะอยู่ใกล้แต่เราก็ มีความ
Hooray! That was fast! Just like me.
อืม อะไรดี นี่หรือเปล่า เหรอ
First blood. Double kill. Triple kill. Hooray! That was fast! Just like me.
หรอฉันรอเธออยู่ เอ๊ะ นานเกิน ไม่นานหรอก
Double kill.
ฮ่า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 
I don't plan on dying anytime soon.
เราก็เป็นแค่ผู้เล่นมือใหม่ รหัสเก่าเราก็ไม่เก่งนะสิก็เลยแบบโอเค